สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภมาดูกันนะคะ ว่าในเดือนกันยายนนี้นะ งานเงินความรักจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือนนี้จะมีดวงดาวที่ยกย้ายราศีเนี่ยนะคะ สี่ดวงเลยนะ พระเกศย้ายในวันที่เก้าค่ะ พระอาทิตย์ย้ายในวันที่สิบแปด ส่วนพระพุธกับพระศุกร์เนี่ยย้ายพร้อมกันในวันที่ยี่สิบแปดนะคะ ก็น่าจะไปส่งผลในเดือนหน้านะคะ ในเดือนนี้นะคะจะมีดาวมฤตยูนะคะที่สัมพันธ์กับตัวคุณด้วยเพราะว่ามฤตยูเนี่ยโคจรกุมลัคนาของคนพฤษภอยู่นะ จะโคจรเดินผิดปกติ คือปกติแล้วดาวมฤตยูเนี่ยเขาเป็นดาวที่มีอานุภาพในเรื่องของการทำลายล้าง นะคะ แล้วในเดือนนี้นะคะก็เดินโคจรผิดปกติอีกนะคะ ก็คือจะมีอาการแบบเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังอะไรอย่างเงี้ย แล้วในช่วงสิ้นเดือนเนี่ยก็จะเดินถอยหลังแล้วก็ถอยหลังยาวไปนะคะ จนถึงสิ้นปีเลยนะคะ ก็จะเป็นจุดที่คนพฤษภเนี่ยนะอาจจะต้องระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโรคเก่าเนี่ยระวังโรคเก่าจะกำเริบด้วยนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่เดือนนี้ไปถึงสิ้นปีนะมันจะมีแนวโน้มหรือมีอาการนะคะ รวมถึงเรื่องของความเจ็บป่วยต่างๆนะคะ เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยหลักๆเลยคือเรื่องของอ่าความเจ็บป่วยอยู่แล้วนะคะ โคจรกุมลัคนาของเรานะคะ ในตั้งแต่เดือนมีนาคมแล้วจะอยู่ยาวไปเจ็ดปีนะ ก็จะเป็นช่วงที่คนพฤษภเนี่ยระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ นะคะ เป็นหลักเลยนะคะในเจ็ดปีนี้และโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ ถ้าเกิดมีโรคเก่าที่มีอยู่นะคะ ก็จะจะต้องระวังเรื่องของโรคเก่ากำเริบด้วย ทีนี้มฤตยูดวงนี้นะคะ ท่านอยู่ในเรือนพระศุกร์นะ ท่านก็จะสัมพันธ์นะกับดาวศุกร์ที่ลอยอยู่ในช่องสหัชชะด้วยนะคะ จริงๆดาวศุกร์เนี่ยนะคะ ก็เป็นดาวประจำตัวของคุณนะคะ และนะคะก็อยู่ในเรือนสหัชชะนะ ได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์นะคะ จริงๆถ้าในเวลาปกติอะดาวศุกร์เป็นปฐมเกณฑ์อย่างเงี้ยมองว่าดี คือมันจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะแบบมีคนแบบชื่นชมอ่ะ คือแบบไปอยู่ในสังคมกลุ่มก้อนหรืออยู่ที่ไหนก็ตาม เราก็จะเป็นเหมือนดาวพระศุกร์อ่ะ คือเป็นเหมือนฝนที่ชุ่มฉ่ำเย็น ดาวศุกร์คือดาวดาราเป็นแบบจุดเด่นนะ เป็นอะไรที่แบบเออคนให้ความสนใจ แต่ณปัจจุบันเนี้ยนะ ดาวศุกร์ดันโคจรเดินผิดปกติ คือก่อนหน้านี้ดาวศุกร์ท่านอยู่ในราศีสิงห์แล้วท่านก็ถอยกลับมาราศีกรกฎนะ แล้วก็จะถอยหลังเดินหน้านะในเรื่องของสังคม จึงเป็นจุดเวลาที่เราอะเข้าไปปฏิสัมพันธ์กับคนรอบด้านหลากหลายรูปแบบ ซึ่งบางทีอะนะคะ เราก็อาจจะเข้าไปในกลุ่มก้อนที่อาจจะทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจ หรือมีเหตุอะไรบางอย่างมีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปสัมพันธ์กับญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงนะ หรือกลุ่มคน ซึ่งเป็นอะไรที่เรารู้สึกเหมือน มันก้ำกลืนฝืนทนน่ะ คือดาวศุกร์เป็นดาวที่ดีนะคะ แต่เดินผิดปกติอ่ะ ก็เลยแบบเหมือนน้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก หรือมันมีอะไรที่เรารู้สึกแบบ ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ แต่อาจจะต้อง ทำไปอ่ะ มีจุดเด่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นน้ำฝน แต่อาจจะตกลงมาในที่ที่แบบแห้งแล้งกันดารอะไร เราก็จะเลยเลยรู้สึกว่า มันมันมีความรู้สึก แปลกๆนะคะ รู้สึกไม่ค่อย เอ่อ เอ่อ สบายใจนะ อยู่ในกลุ่มของสังคมอะนะคะ แต่เราก็อาจจะต้องแบบเข้าไปสัมพันธ์กับเรื่องของคนรอบด้านมากเลยนะ เพราะว่าดาวศุกร์โคจรสัมพันธ์กันกับดาวเกต ดาวเกตเนี่ยท่านเป็นเหมือนตัวช่วย อยู่กับดาวดวงไหนก็ช่วยให้ดวงนั้นน่ะแบบเด่นมากขึ้นน่ะ แบบมันมีเหมือนแบบภาระหน้าที่ต้องทำนู่นนี่นั่นกับสังคมนะคะ แล้วก็เยอะมากเลยนะ แต่ใจเราลึกๆก็อาจจะแบบไม่ชอบไม่พร้อมนะ เช่นรู้สึกช่วงนี้ไม่ค่อยสบายอ่ะ แต่แบบโหงานราษฎร์งานหลวงตึมเลย อะไรอย่างเงี้ยนะ ช่วงนี้อยากอยู่เงียบๆคนเดียวนะ แต่ต้องไป เจอคนนั้นคนนี้ต้องปั้นหน้าอะไรประมาณเนี้ย มันจะเป็นความรู้สึกลักษณะนี้นะคะ ทีนี้ ถ้าเอา ลัคนาไปวางที่พฤษภเนี่ยอะแน่นอนว่าดาวมฤตยูสัมพันธ์กับตัวคุณ แต่ในช่องการเงินนะคะ ก็จะมีดาวเกตนะลอยสัมพันธ์ในวันที่ เก้า กันยากันยายน ดาวเกตดวงนี้นะคะ จะมาเป็นอะไรที่อยู่เบื้องหน้าของเรานั่นเองนะคะ ในวันที่ เก้า กันยายน แล้วจะอยู่ช่องเนี้ยไปอีก สอง เดือนนะ จริงๆช่องที่อยู่นำหน้าลัคนา มันเป็นเหมือนสิ่งที่คนอื่นเขามองเข้ามาเห็นเราอะนะ ถึงแม้ว่าตัวเราทุกข์เพราะว่าเราเรามีดาวมฤตยูกุมลัคนา แต่ดาวเกตดันเป็นอะไรที่อยู่หน้าบ้านเราอะเหมือนแบบในบ้านเราอะมีคนป่วยเต็มเลย แต่หน้าบ้านมีมีเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังบวงสรวง อารมณ์จะประมาณนี้ก็เลยจะเป็นช่วงเวลาที่เราอะ มีความทุกข์มีความอึดอัด หรืออยากจะปลีกวิเวก อยากจะมีความเป็นส่วนตัว แต่ก็จะต้องแบบมีดาวเกต คือมีเรื่องที่จะต้องแบบไปช่วย คนนั้นคนนี้อาจจะต้องมีเรื่องต้องช่วยเรื่องของคนภายในครอบครัวนะ หรือต้องช่วยเรื่องของการสื่อสารแบบอะไรบางอย่าง หรืองานบุญงานกุศล คือมันมีเรื่องบางอย่างที่เราจะต้องช่วยคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ตัวเราก็อาจจะไม่ได้พร้อมก็ได้นะ แล้วก็เป็นการช่วยแบบโหช่วยเยอะเลยนะ เพราะว่าดาวเกตโคจรเป็นตำแหน่งมหาอุดเป็นตำแหน่งที่สูงที่สุดของดาวเกต เกตคือเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวาการช่วยเหลือ คือแบบ ช่วยทั้งๆที่ไม่พร้อมอะช่วยทั้งๆที่เราอยากจะอยู่เงียบๆนะคะ ต้องมาอยู่ในสังคมทั้งๆที่เราก็อยากจะแบบว่า อยู่ อยากมีโลกส่วนตัวอารมณ์จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ถ้าไล่มาเนี่ยนะคะ ดาวที่เป็นดาวคู่ศัตรูเลยอะคือเลขหนึ่งเลขสามเนี่ยนะคะจะโคจรสัมพันธ์กับคำว่าปุตตะ ปุตตะคือบริวาร นะคะ ก็จะเป็นเดือนที่ต้องระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้ง โดยเฉพาะตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปนะ เพราะว่าอาทิตย์จะย้ายมาอยู่ในช่องปุตตะเนี่ยในวันที่ สิบแปด นะ ก็จะมาแบบกระตุ้นดาวอังคารมันเป็นดาวคู่ศัตรูอยู่แล้วนะ เป็นเรื่องของอารมณ์นะ เป็นเรื่องของความขัดแย้ง เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง มันอาจจะแบบทำทำให้เรารู้สึกว่ามีความขัดแย้งกับบริวารของเรา หรือสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ย เรามีหน้าที่มีภาระอะไรมากมาย แต่สิ่งที่เราทำไปเนี่ย สุดท้ายแล้วอ่ะ ก็กลายเป็นเรื่องของความขัดแย้ง คือ ไม่ควรทำอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้น คุณอาจจะมีภาระหน้าที่อะไรหลายอย่างในช่วงเดือนนี้นะอันอันไหนที่เราคิดว่ามันไม่จำเป็นหรือเราปฏิเสธได้ก็ต้องรู้จักเซโนละกันนะคะแล้วอาจจะต้องเฝ้าระวังในเรื่องของคนที่เป็นบริวารของเราเพราะอาจจะเป็นจุดนะที่ทำให้เราเกิดความเสียหายก็คือเขาอาจจะเจ็บป่วยเขาอาจจะเกิดความขัดแย้งกับเราก็ได้นะก็คือเรื่องของปุตตะนี่แหละบริวารเนี่ยจะเป็นส่วนทำให้เรารู้สึกว่า ไม่สบายใจนะคะแล้วอาทิตย์กับอังคารเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูยังไม่พอนะยังเป็นเกณฑ์พินทุบาทในช่องปุตตะนะแสดงว่ามันต้องเข้มข้นมากๆในเรื่องของบริวารของเรานั่นเองมาดูเรื่องของการงานกันนะคะดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพระราหูนะท่านยังโคจรร่วมกันกับดาวคู่ศัตรูอยู่ ยาวไปนะคนพฤษภเนี่ยนะคะนอกจากมีดาวมฤตยูกุมแล้วนะดาวการงานยังตกอยู่ในช่องวินาศเนี่ยนะเป็นดาวรายปีอีกนะก็จะเป็นช่วงที่มีความท้าทายนะสำหรับคนพฤษภนะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำทำตัวตามดาวนะคะการงานตกวินาศแน่นอนว่าเรื่องของงานต่างประเทศงานที่ปรึกษางานออนไลน์งานที่แบบว่า เอ่อเอ่อ อยู่ในต่างถิ่นต่างที่อ่ะ จึงจะโดดเด่นนะถ้าไม่ได้ทำในลักษณะนี้นะคะก็มองว่าเรื่องของงานมันมีอุปสรรคอยู่แล้วนะคะอุปสรรคอาจจะมาจากตัวเราที่ไม่พร้อมมีเรื่องของความเจ็บป่วยหรืออุปสรรคจะมาจากเรื่องของตัวการงานก็ได้นะซึ่งในเดือนนี้นะราหูก็ยังเจอดาวพฤหัสอยู่แล้วราหูเนี่ยก็ยังเจอเอ่อมีเกณฑ์เขาเรียกมีแสงไปกระทบกับเลขหนึ่งเลขสี่ในช่องพันธุนะคะแล้วก็เลขหนึ่งเลขสามในช่องปุตตะเรียกว่าเป็นแสงของดาวราหูเนี่ยที่เป็นเกณฑ์ห้าเกณฑ์หกนะซึ่ง โดยมากนะก็เป็นคู่ศัตรูนะเลขห้าเลขหนึ่งเลขสี่เนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูของดาวราหูเลขสามเป็นดาวคู่ธาตุนะคะก็เลยมองว่ามันมันมันเสียนะมันเสียมากกว่าดีเพราะเราเจอดาวคู่ศัตรูเยอะนะอุปสรรคปัญหามันมีมากมาย มีการเปลี่ยนแปลงนะมีการลงทุนอาจจะไม่คุ้มทุนนะมีเรื่องของอารมณ์มีเรื่องของความขัดแย้งอาจจะเปลี่ยนลูกน้องนะเปลี่ยนแปลงระบบองค์กรนะหรือลูกน้องลาออกอะไรอย่างเงี้ยคือคือมองว่าเรื่องของงานยังไม่โดดเด่นถ้าเราวางลัคนานะไว้ที่ คำว่ากัมมะนะราศีกุมเนี่ย ดาวเสาร์เนี่ยนะคะจะเป็นอะไรที่กุมอยู่ที่ช่องการงานอยู่แล้วเสาร์ก็แปลว่าเรื่องของความเครียดอยู่แล้วปกติดาวเสาร์คุณสมบัติด้านดีของเขาก็มีนะคะก็คือเรื่องของความเป็นปึกแผ่นแต่บังเอิญว่าดาวเสาร์ในช่วงเวลานี้นะคะโคจรถอยหลังทำให้เกิดเรื่องของความเครียด เกิดขึ้นก็ได้นะอาจจะมาจากเรื่องของเครียดการเครียดที่มีปัญหากับเจ้านายของเรานะคะหรือดาวเสาร์เนี่ยโคจรสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ดาวพุธด้วยนะคือเล็งกัน นะเสาร์อาทิตย์เสาร์พุธจริงๆเป็นดาวที่ที่เกื้อหนุนกันนะแต่บังเอิญช่วงนี้ดาวเสาร์อ่ะเขาเดินผิดปกติไงนะก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของคนหรือกลุ่มก้อนที่คุณเข้าไปอยู่ เพื่อนที่ทำงานหรืออะไรก็ตามที่คุณทำอ่ะกับคนกลุ่มเดียวกันพวกนี้ที่เขาจะชวนให้ไปทำนู่นทำนี่นะคะบางทีชวนไปแล้วนะคะก็ จริงๆแล้วพอสุดท้ายคุณอาจจะคิดว่าเออไม่น่าไปเลยหรือแบบเออไม่น่าแบบเข้าไปอยู่ในแก๊งนั้นเลยแก๊งนี้เลยก็อาจจะต้องระวังเรื่องของคนแบบใกล้ชิดนะที่เราทำอะไรเป็นประจำร่วมกันน่ะนะคะจะส่งผลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะส่วนดาวเสาร์ดาวพุธเนี่ยก็เป็นดาวคู่สมพลนะแสดงว่าผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่เราควรจะได้รับเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินเรื่องลูกค้านะคะหรือเรื่องของบุตรบริวารหรืออะไรเรื่องของลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดเช่นลูกน้องไม่ส่งเงินนะลูกน้องมียักยอกซ่อนเงินนะหรือว่าเรื่องของการเงินจากลูกค้ามีการดึงเชงนะคะหรือ ได้น้อยกว่าที่เราคาดคิดไว้นะมันเป็นเรื่องของความทุกข์อ่ะความทุกข์มันมาจากคน รอบด้านนี่แหละที่เราชวนที่ชวนเราไปทำนู่นทำนี่สุดท้ายก็ไม่น่าไปเลยหรือผลประโยชน์รอบด้านมันอาจจะได้ไม่ไม่เต็มไปอย่างที่เราต้องการนะคะแล้วก็ถ้าเราวางลัคนาไว้ที่ช่องการงานกัมมะเนี่ยนะคะเลขห้าเลขแปดเนี่ยในราศีเมษจะเป็นสหัสชะของกัมมะแสดงว่านะคนรอบด้านนะคนในในที่ทำงานของเราเนี่ยเป็นแปดห้า คือ มีทั้งแบบว่าคนที่เป็นดาวราหูก็คือมีส่วนสัมพันธ์นะในเรื่องของการทำงานแต่อาจจะเป็นแบบในเชิงแบบ เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะหรือเกิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสังคมรอบด้านเนี่ยเป็นอะไรที่อาจจะไว้ใจเชื่อใจไม่ได้ก็ได้นะนะคะทีนี้ มฤตยูเนี่ยนะคะก็จะเป็นพันธุของช่องกัมมะนะคะถ้านับไปเนี่ยนะคะมฤตยูเป็นเป็นพันธุของช่องกัมมะมฤตยูเป็นดาวร้ายสิ่งใดก็ตามที่คุณทำในเวลานี้ อาจจะต้องเมนเทนเขาเรียกว่าเมนเทนสิ่งที่เราทำอยู่ไม่ควรจะไปหาเรื่องบางทีการที่เราพยายามจะไปหาหาเรื่องหมายถึงว่าพยายามแบบ เออ ทำอะไรแปลกใหม่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยพยายามกระตือรือร้นทำนู่นทำนี่สุดท้ายแล้วอาจจะเป็นการสร้างหนี้หรือทำให้เรามีปัญหาหรือมีอุปสรรคก็ได้นะเลยเน้นว่าคนพฤษภควรจะเมนเทนในสิ่งที่เราทำดีที่สุดยังไม่ควรจะแบบ คิดนะคะหรือปฏิสัมพันธ์กับสังคมนะหรือพยายามมารับลูกลูกน้องใหม่เพิ่มทำอะไรโปรเจกต์ใหม่คือควรจะอยู่นิ่งๆมากกว่านะคะถึงจะดีแล้วดาวเกตจะมาช่วยนะคะในช่วงกลางเดือนนะคะสิ่งที่เราแบบเมนเทนไว้นะที่มันมีอุปสรรคมันมีปัญหามันมันจะมีตัวช่วยในภายหลังนั่นเองนะ ถ้าพูดถึงเรื่องของความรู้สึกคุณอาจจะรู้สึกยังไม่ค่อยแบบมีความสุขเท่าไหร่นะคะกับสิ่งที่คุณกำลังทำณช่วงเวลานี้นะก็มองว่าเรื่องของเอ่อ ช่องทางแล้วกันนะคะช่องทางในการทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยคล่องยังไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่นะคะเลยอยากให้คนพฤษภเนี่ยนะเมนเทนในสิ่งที่เราทำให้ดีคือพยายามอย่าทำให้มันเกิดเรื่องของข้อผิดพลาดพยายามอย่าสร้างปัญหากับลูกค้านะพยายาม ทำดีหมายถึงว่าทำดีกับลูกน้องแต่ไม่ใช่ว่าเป็นการแบบ spoil นะก็คือแบบ maintain น่ะสิ่งที่เราทำให้ดีที่สุดอย่าพยายามไปสร้างปัญหานะอันนี้ ถ้าเราวางลัคนาไว้ที่ช่องกัมมะเนี่ยนะมันก็จะได้ผลทำนายเป็นแบบนี้นะก็มองว่าเรื่องของการงานอาจจะยังไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่นะสำหรับคนพฤษภ ถ้าพูดถึงเรื่องของการเงินนะคะ ดาวพระพุธเนี่ยท่านเป็นเจ้าเรือนการเงินนะ ดาวพระพุธเนี่ยนะก่อนหน้านี้มีการโคจรเดินผิดปกติ นะเพิ่งจะเป็นปกตินะคะก็คือเดือนนี้เป็นปกติละนะแต่ดาวการเงินนะโคจรได้กำลังนะ นะคะดาวการเงินเนี่ยโคจร ได้กำลังเพราะว่าได้ อุจจวิราชราชาโชคมหาจักรนะคะแต่อยู่ในช่องพันธุคือมันจะต้องมี ความพยายามนะในการแบบสื่อสารการเจรจาการค้าการพูดคุยนะการเงินเราอยู่ในช่องพันธุก็อาจจะแบบเงินไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านนะคะอาจจะมีการแบบว่า ใช้เงินนะคะลงทุนเกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านที่ดินหรือคนในครอบครัวมีการตกลงพูดคุยเจรจาอะไรบางอย่างกับคนในครอบครัวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินก็ได้นะ ดาวพุธดวงนี้นะคะก็จะโคจรเขาเรียกว่าสัมพันธ์กันกับดาวอาทิตย์นะคะมันเป็นเรื่องของ การเจรจาการสื่อสารการตกลงนั่นแหละนะถ้าเกิดใคร ตอนนี้มันจะมีเรื่องที่จะต้องคุยกับคนภายในบ้านนะหรือต้องคุยเกี่ยวข้องกับเรื่องทรัพย์สินของเราที่ก่อนหน้านี้คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะมองว่าในปักนี้นะคะจะคุยกันรู้เรื่องมากขึ้นนะคะและดาวเกตเนี่ยก็จะมาช่วยนะในช่วงวันที่เก้าแสดงว่า สิ่งใดก็ตามที่เราจะต้องแบบมีการคุยการเซ็นการตกลงกันเนี่ยนะคะ เมื่อดาวเกตโคจรมาเนี่ยกระตุ้นเนี่ยนะก็จะแบบเหมือนบุญช่วยอะนะให้มันแบบว่าปุบปับรับรับทรัพย์รับโชคหรือว่ามันมีตัวช่วยอะไรบางอย่างให้แบบเหมือนการพูดการสื่อสารการเจรจามันมีณเมตตาเขาก็จะแบบว่า อ๋อโอเคได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะง่ายมันเหมือนมันจะคล่องอ่ามากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ทีนี้นะคะถ้าเราวางลัคนาไว้ที่ช่องการเงินเนี่ยนะคะ ช่องการเงินของของการเงินคือราศีกรกฎเนี่ยจะจะนำหน้าช่องกระดุมผาใช่ไหมคะจะมีเลขเก้าเลขหกนะคะแสดงว่าในช่วงเวลานี้นะเรื่องของการเงินของเรามันมีความอยากปรารถนามากๆเลยบางทีอยากจะซื้อนู่นซื้อนี่นะคะอยากจะแบบมีการวางแผนการใช้เงินนะหรือเรื่องของการเงินนะมันมีอะไรที่เราต้องคิดต้องแบบว่ากังวลนะคะหรือต้องใช้นะ เลยทำให้นะคะ อาจจะต้องแบบมีการเขาเรียกว่าไป เจรจานะสื่อสารนะกับสังคมคนรอบด้านเพื่อให้ได้มาซึ่งเงินก็ได้นะ บางคนก็เออไปยืมเพื่อนหน่อยไปยืมญาติพี่น้องหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเออได้เงินมาจากเรื่องของเอ่อ connection นะที่เราเข้าไปหานะก็มองว่าอันนี้ได้แต่ทีเนี้ย เลขหนึ่งเลขสามอ่ะนะเขาจะโคจรมาอยู่ในช่องปุตตะแต่มันจะเป็นพันธุของกระดุมพระนะคะ หนึ่งสามเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูนะ อะไรก็ตามที่คุณทำอ่ะอย่าไปพยายามมากหมายถึงว่าเอาตามน้ำ อย่างที่เมื่อกี้ทำนายไปว่าช่องการงานอ่ะนะอย่าพยายามไป กระตือรือร้นทำอะไรมากไปกว่าเดิมมันจะเจ็บตัว นะคะเพราะมฤตยูกุมลักษณ์อยู่แสดงว่ามฤตยูเนี่ยส่งอิทธิพลแน่ๆให้เกิดความสูญเสียหรือเสียหายนะเรื่องของการงานก็ไม่เด่นทีนี้เรื่องของการเงินน่ะพอมาเจาะดูแล้วอ่ะพอวางลัคนาไว้ที่ช่องกระดุมพระเลขหนึ่งเลขสามจะเป็นพันธุแปลว่าสิ่งที่เราพยายามอ่ะมันจะเกิดเรื่องของความขัดแย้งหรืออุปสรรคขึ้น ดาวเกตมาช่วยก็จริงนะเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุญกุศลนะหรือมันมีตัวช่วยอะไรบางอย่างมันจะเข้ามาเองโดยที่เราอย่าไปกระตือรือร้นมากทำไปตามหน้างาน นะเช่นเราจะต้องพูดคุยกับ connection เรากับญาติพี่น้องเราก็คุยไปตามนั้นเขาไม่ให้ก็คือไม่ให้เขาให้ก็คือให้คืออย่าไปพยายามแบบทู่ซีอ่ะตื้ออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะทำไปตามปกตินะตามแบบหน้างานอันเนี้ยโอเคนะคะแล้วก็อาจจะต้อง ดาวเสาร์เนี่ยจะเป็นสุภะของของของช่องกระดุมพระนะดาวเสาร์แปลว่าเรื่องของความเครียดความเครียดความทุกข์นะคะมาจากนะคะผู้ใหญ่ภายในบ้าน เช่นเราอาจจะมีแบบรายจ่ายที่เราจะต้องใช้กับคนภายในบ้านนะหรือว่ามันอาจจะมีความเครียดว่าเอ้ยจะต้องนำเงินเนี่ยนะไปไปแบบทำยังไงดีให้มันแบบ เจริญขึ้นกว่านี้ก้าวหน้าขึ้นกว่านี้นะคะเช่นแบบเออเอาไปเรียนเพิ่มไหมหรือต้องไปลงทุนทำอะไรอะไรคุณก็จะแบบมีความคิดในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยแบบอยู่ในหัวตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากจะให้เขาเรียกว่า balance นะคะทำไปตามหน้างานอย่าไปกระตือรือร้นมากอะไรใช่คือใช่อะไรไม่ใช่ให้อดทนรอให้รอก่อน เพราะอย่างไรก็ตามดาวเกตมากุมลัคนาอ่ะกุมที่ช่องการเงินเนี่ยอย่างไรนะมันก็จะแบบเหมือนมีโชคช่วย มีสิ่งอะไรบางอย่างมาช่วยแบบปุบปับฉับพลันนะจึงไม่ต้องไปแบบ เอ่อพยายามมากอะนะคะเอากำลังดีนะก็มองว่าเรื่องของการเงินเดี๋ยวบุญจะมาช่วยเองนะคะดาวเกตจะมาสัมพันธ์ในวันที่เก้ากันยายน มาดูเรื่องของความรักนะคะความรักคือดาวอังคารนะดาวอังคารนะคะปัตตานีเนี่ยโคจรอยู่ในช่องปุตตะ อาจจะมีเหตุให้ทำอะไรสนุกสนุกร่วมกันนะกับคู่รักของเราเช่นนะมีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวนะแต่ ต้องระวังนะเพราะว่าดาวปัตตานีเนี่ยโคจรร่วมกันกับดาวอาทิตย์นะเป็นดาวคู่ศัตรูนะบางทีเราไปทำอะไรสนุกสนุกร่วมกันสุดท้ายกลับมาทะเลาะกันค่ะนะหรือไปทำอะไรสนุกสนุกร่วมกันนะสุดท้ายแล้วแบบเอ้ยเกิดอะไรนะคนภายในบ้านเกิดแบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเช่นแบบเออลูกไม่ค่อยสบายพ่อแม่นะไปเที่ยวแบบต่างประเทศกันกลับไปอาจจะต้องมาแบบกังวลนะในเรื่องของบริวารของเราหรือลูกของเราอย่างเงี้ยนะคะก็มองว่าในเรื่องของคู่ครองนะคะในปักนี้นะคะดาวคู่ครองเนี่ยนะคะมีดาวมฤตยูเล็ง ในในช่องปัตตานีจะมีดาวมฤตยูอยู่เล็งเพราะฉะนั้นทั้งตัวคุณและตัวคู่ของคุณในปักเนี้ยจะมีมฤตยูส่งอิทธิพลถึงอยู่แล้วทั้งสองคนใครมีคู่ในเวลานี้บางทีเขาอาจจะเจ็บป่วยเราอาจจะเจ็บป่วยหรือตัวเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือตัวเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือตัวเราหรือตัวเขาเนี่ยอาจจะมีอะไรที่ต้องเข้าไปสัมพันธ์กับเรื่องของความเจ็บความป่วยของคนอื่น ก็ได้นะอย่างของ คู่ก็อาจจะเป็นเรื่องของความเจ็บความป่วยของผู้ใหญ่ ในบ้านเขาเราอาจจะเป็นความเจ็บความป่วยของตัวเองหรือญาติพี่น้องของเราอย่างเงี้ยมันก็จะแบบมีดาวมฤตยูสัมพันธ์ถึงอยู่แล้วนะในเรื่องของความรักอ่ะก็เลยมองว่าปักเนี้ยมองว่าไม่โดดเด่น สักเท่าไหร่นะ คู่ของเราอาจจะมีความรู้สึกทุกข์ใจนะ เมื่อวางลัคนาไว้ที่ช่องปัตตานีดาวเสาร์จะเป็นพันธุของปัตตานีนะคะแสดงว่าเขาอาจจะมีความเครียดความกังวลกับเรื่องของภายในบ้านเรื่องของภายในครอบครัวของเขาก็ได้นะ อย่างที่บอกอาจจะเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นนะกับผู้ใหญ่ภายในบ้านนะหรือมันมีเรื่องอะไรที่ทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจนะเกี่ยวเกี่ยวกับข้องกับเรื่องของทรัพย์สินของเขาก็ได้ แล้วอาทิตย์กับพุธเนี่ยจะเป็นกรรมะของคำว่าปัตตานีนะเขาอาจจะมี บทบาทหรือมีหน้าที่ที่เขาจะต้องทำเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวของเขานะหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบงานอาจจะงอกงานอาจจะยุ่งมากในช่วงเวลานี้นะต้องทำนู่นทำนี่อะไรหลายอย่างก็เลยอาจจะไม่ค่อยแบบมีเวลาอยู่ด้วยกันสักเท่าไหร่นะมีเรื่องส่วนตัวที่จะต้องไปทำของใครของมัน ทีนี้ถ้าคุณมีบุตรหลานนะหรือบริวารนะคะเนื่องจากว่าดาวคู่ครองไปสัมพันธ์กับเรื่องของบุตรหลานหรือบริวารนะคะเป็นดาวคู่ศัตรูนะก็มองว่าในเดือนนี้ทั้งคุณและเขาอาจจะต้องระวังด้วยเรื่องนี้นะความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นภายในครอบครัวหรือว่าการเจ็บป่วยที่อาจจะเกิดขึ้นกับบริวารหรือพ่อแม่ผู้ใหญ่ที่เราดูแลเขาอย่างบริวารหรือความขัดแย้งอาจจะเกิดในเรื่องของที่ทำงานก็คือลูกน้องมีความขัดแย้งลาออกหรือไม่สบายนะคือตัวเราและคู่เราอ่ะต้องไปสัมพันธ์กับดาวมฤตยูอยู่แล้วนะคะคือความอาเพศความเสียหายความเจ็บความป่วยความตายนะคะเรื่องเรื้อรังเรื่องอะไรที่มันพลิกโผพลิกผันนะดังนั้นคนพฤษภในเดือนนี้ เป็นเดือนที่ต้องเฝ้าระวังมากๆเพราะดวงดาวเดินผิดปกติเยอะดวงดาวสัมพันธ์กับเรื่องหลักๆในชีวิตเยอะนะคะอย่างดาวเสาร์สัมพันธ์กับการงานดาวมฤตยูกลุ่มตัวเราสัมพันธ์กับคู่ครองนะคะนะคะแล้วก็ เลยมองว่า ทำอะไรก็ตามในในเดือนนี้นะคะต้องค่อยๆนะค่อยทำด้วยความระมัดระวังนะคะอย่าพยายามมีอารมณ์นะคะอย่าพยายามลงทุนนะคะอย่าพยายามทำอะไรที่ แบบ เราไม่พร้อมอะนะคุณสามารถเซโนได้ในสิ่งที่คุณไม่พร้อมนะไม่จำเป็นที่จะต้องช่วยทุกสิ่งทุกอย่างในเมื่อเราแบบไม่พร้อมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคนพฤษภนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักไลน์มาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ